ชุดใหม่แน่นอนใกล้เสร็จแล้ว
ไลฟ์สดหน้าได้ใส่ไหม
ชุดใหม่อีกแล้วเหรอ
ฮะใส่จ้า
ชุดใหม่นี่ ชุดใหม่นี่ยังไม่เก่าเลยใหม่อีกแล้วอ่ะ
ใหม่อีกแล้วจ้าบอกเลยว่า มาดามจากประเทศอียิปต์ตัดชุดบอลเดี๋ยวกำลังมาอีกชุดแล้วพี่แพร
ใครแบบจากประเทศอียิปต์
เออ
ก็ใส่อาทิตย์ละชุดเลยไปเลยค่ะ
ไผ่
แล้วประมาณเงียบไผ่ทองครับพี่แพ้
พี่
แมน
อุ้ยทำไมพี่เทนขี้เกียจจังเลย
ไอไปแดกรู้คู่เขาเหยียบตัวชุดเจ้าของยังไม่ได้เงียบอยู่
เวลาผมขอร้อยแกเยอะแกบอกแล้วแต่อารมณ์แกอย่างเงี้ย มันก็ต้องล่อไป
แบบศิลปินงอมากเลยเนาะ
งอสุดๆเลย
ตามใจฉันเนาะบางชุดตามใจฉัน พี่กับพี่น้องครับพี่เอกมาวัดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่นิ่มค่ะ กินข้าวแล้วบอเมเทนยังเอากินแล้วนาราไม่ค่อยได้ไลฟ์เลยฝากถามสบายดีไหมสบายดีค่ะ
สวัสดีผมอัดคลิปลงบ่อยอยู่นะแต่ผมไม่ค่อยได้ไลฟ์ครับ
น้องอันน้องนะไม่ค่อยได้ไลฟ์เด้อพี่น้องน้องหนึ่งแหละพักผ่อนบ้างแล้วก็แต่งหน้าแน่แล้วก็เทิง
และยิ่งปีนี้ได้ขึ้นเพลงแรกเนี่ยไม่มีเวลาทำอะไรเลย
กระเทิงแบบว่าอันนั้นแหม่กระเทิงเฮ็ดเพลงเฮ็ดอย่าง cover ครับอย่างทั้งสี่เสียงยังเว้นกับไปอัดเพลงไปยังสี่แหม่มันก็เลยแบบยาก
ใช่เนี่ย ตอนนี้เพลง cover คือเยอะมากเลยนะเดี๋ยวกำลังทยอยลง
นั่นแหละ แต่นี่เพลง cover นะอีหล่ะพระเอกคือผอมแท้จ้า
พร้อมเหรอ น้ำหนักผมขึ้น2 โลเลยนะเนี่ย
จังแล้ว พี่แพรน่ารักขอบคุณนะคะ
พี่แพรหน้าเด็กมากจะบอกให้พี่แพรวาตัวจริง
สวัสดีแม่นนท์ค่ะน่ารักทำไมดูผอมลงน้องวาสันอุปกเฮด
แม่เทน
รอปั่นวิวค่ะ
แม่เทนลูกขอยางสัก2 เส้นได้ไหมคะ
แล้วก็โยนมา หน้าเรียววาสันบ่เลี้ยวจังได้
หยุด
ฮะ
หยุดพูด
บ่เลี้ยวจังใด เพิ่นไปล้ำปลาอยู่เลยเพิ่นก็หาพ่อขี้หนีกูก็เงิดอยู่ดอก <laughs> ไปล้ำอยู่ปลาไปไหนก็หาพ่อค่ะขี้หนีกูก็เงิดอยู่
เราต้องดูแลตัวเองเนาะ
ฮะ
เราก็ต้องดูแลตัวเองไงครับคุณ
เธอร้องเพลงพ่อกินนะท็อปเพลงอันเนี้ย
เพลงไหน
ให้เลย นี่แหละ แม่กรองนี่แหละ
จะได้ฟังบอ
ฟังก็ถามพวกนี้ดูสิว่าเปิดจริงหรือเปล่า
ผมอยากให้เจ้าฟังเพลงที่ผม cover ใหม่ ผมจะบอกเจ้าจะคิดถึงบ้านมากเจ้าฟังเพลงนี้
เอว่าเพลงนี่เธอลองชัดค่อยชัดคำดีไหมแต่ว่าฟังหน้าเวทีฟังบ่ค่อยหูเรื่องเด้
เสียงมันต่ำ
ฮะ
เจอผมบอกให้เพิ่นเพิ่มคีย์ให้เพิ่นกับบ่เพิ่มนะ
แต่ว่า เจ้าว่าฟังผมได้เธอหน้าเวทีแต่ว่าฟังบ่หูเรื่อง ไม่รู้เรื่อง
เพราะว่าคีย์ในผม cover นี่มันเป็นคีย์พอดีเสียงผมเด้แต่ว่าคีย์เทิงเวทีเป็นทรงคีย์ต่ำ
นั่นล่ะ อยากก็เลยว่าม้วนมันก็ลองม้วนแต่ว่าแบบลองแบบฟังชัดรู้เลยว่าคำไหนเป็นคำไหนฟังชัด เอ้ากูก็เป็นคู่แบบ
จ๋า
เจอกันเลยนะวันเนี้ย
ไปน้ำมาเล่นย่างมาเล่นน้ำทำในเรื่องมาเนี่ย เดินมาเล่นกับเขาด้วยนะวันนะ เออจริงไกลจริง พี่เท่นแต่มืออื่นไกลอยู่ดิ
เอาเหรอ ชอบเสียงหวานๆพี่ท็อปมากค่ะป้าแต่สุรินทร์ ป้าคนเล่นแต่สุรินทร์แท้ ระเบียบแมนค่ะเพิ่นจ้างกัน ต้าวแกงน้องจากเมื่อวานเอาถุงตดมาใส่แมนค่ะอีหลีค่ะ ความหนูแมนอยู่วัดมือ
ผมย่างอ้อมเต้นผมก็ได้กินแต่กินขี่
โนสู่
ผมว่าพี่ เต้นมาขี่ไปรอเต้นผม
ได้ซักผ้าแล้วไปไหนก็ไปค่ะ น่ะโฟมล้างหน้าก็อยู่ในน่ะ ไอตะกร้าน่ะ
ผมไม่ใช่โฟมล้างหน้า
ฮะ
เชื่อไหมว่าผมกลับไปถึงรีสอร์ทอ่ะผมอ่ะ ล้างหน้าอาบน้ำล้างหน้าประมาณช่วงประมาณ10 โมงใช่ไหมผมที่ทาครีมไปเลยทาครีมไปปุ๊บตื่นมาย่ำแรงล้างหน้าเอาน้ำไปฟันทุกอย่างแต่บ่ล้างหน้าดิเพราะว่าไอ้ครีมมันอยู่กันอ่ะ
เห็นบ่ นาราร้องเพลงเพราะมากเปิดให้เพื่อนฟังที่ญี่ปุ่น เขาบอกว่าชอบค่ะขอบคุณค่ะ
คนญี่ปุ่นฟังเพลงไทยรู้เรื่องอยู่ใช่ไหม หรือว่าเพื่อนคนไทยที่ญี่ปุ่น
เพื่อนที่ญี่ปุ่น น้องต้าขี้ดื้อ <laughs> ไม่ไอหลีค่ะว่ามาตดใส่อันหาเป็นแนวเหรียญมาหานั่นมู
ไม่เออไก่ต้องทำให้ซื้อ ไม่ตายหนูก็ไม่ซื้อค่ะ
อยู่ที่กี่โมง
ฮะ
ที่กี่โมง
ไก่อยู่ดี
จะแม่ไปนอนบ้านหรอ แม่ไปนะ
นาราเคยโดนผีหลอกบอลบ่เคยดอกค่ะแต่มันย่านอีหลีดิมันย่านผีแต่มันบ่เคยผีหลอกดอกแต่มันย่าน บ้านอยู่ใกล้คุ้มวัดไปนี่ก็ยังย่านพี่น้องไอ้หลีจ้า <laughs> บอกเลยนาราเป็นคนกลัวผีเด้อขนาดบ้านอยู่ใกล้คุ้มวัดไปก็ยังย่านอยู่
เห็นถ้าวันไหนมีเผาศพมีอะไรเงี้ยผมไม่ออกบ้านเลยนะ
อ๋อเหรอ
แมนมันแต่ญาตินะครับด้วย แบบเขาเผาศพเสร็จคนแล้วงานเขาไปทางใครทางมันเนี่ย
อันนี้เรือปะ
วัดก็มืดอึ้งตึงเยอะ
มีเรื่องกินมาหน่ะ โอเคได้ไม่ต้องไป ค่ะ
เออพี่เทนแต่หน้าผมเรียวจริงนะ
เรียว สวัสดีค่ะพี่เทนเขาว่าแม่ไปสุรินทร์แต่กินสุราพะนะ <laughs> จ้า แต่บ้านเธออยู่คนละขันรูปอันคนละฟังเธอกับย่านอยู่ติทอบ
เอาตรงข้ามได้ผมก็มองเห็นหมดแหม
เอ้า
ว่าไงครับแม่เล็ก
จ้าโอ้
อิ่มเข่า ย่างด้วย ซุ่มจะได้
สวัสดีค่ะเขาว่าไม่เอา
ใบหน้า
เพลงนี้มันแข็งเร็วมากเลยนะ
คืนอันตำหนักไปล่ะ คืนตำหนักไป อิตาเลม
แข็งเร็วมาก
ขึ้นไปสองชุดแล้วก็โดดลงมา
เดือนหน้าจะพี่กลับไทยแล้วจะไปดูหมอลำโอเคค่ะพี่หน้าเรียวดู ผอมเหมือนเด็กน้อยเลย อัน แอบเพิ่นเมาเพิ่นในทีจักเอาของสบู่เบิด อันไปขึ้นไปจับสลากไม่ย้ายอันถ้าของควรขอยอยู่ใส่เสียจะมีสบู่บ่เอาให้แน่ว่าซั่นข่อยมีอยู่ข่อยซื้อไว้อยู่ข่อยก็เลยวาจั่งซี้ เออข่อยก็เลยย่างไปเอาให้ เจ้าก็ดีกันหยังเนาะเพิ่นว่าโอ้ยแม่แล้วของฟรีก็เลยวาจั่งซี้
ประหยัดแบบเลย
เออ เพราะพวกนี้เขาก็ซื้อเวลาอยู่แล้วเนาะในวงสีเขาบ่ได้ซื้อดู เขามักซื้อแนววันวงสีอยู่แล้ว
จางประเทศเดียวกิน
ฮะ
มันจาง
บ่แซ่บข้อยก็กินจนว่าเบิดเดียวต้านนั่น ถามอีสมได้เป็นหยังอีสมไปเลี่ยมแล้วนั่น อีสมไปเลี่ยม <laughs> อีสมมันเลี่ยม
อยู่หันกับเบิดเรา
เลี่ยมเลี่ยมอันนั้นแม่นเลี่ยมอันเงียน
แบ่งให้วิจุดาหน่อยหนึงก็ไม่หน่อยเบิดเลย
อืม อืม มันแซ่บเป็นอย่างนี้
แซ่บมีถืออยู่ดิ
อยู่กับบอสติจาแมนชอบนารากับน้องหยองน่ารักขอบคุณค่ะแม็กกี้เปียพอ ก็ทำไมมันแซ่บ มันก็โดนมันกินเที่ยวเนาะมันเลยแซ่บสู ถ้าเป็นไก่อันเป็นโตเป็นอย่างสิเนาะมันค่อยสิเลิศ
มีปีกมีหยังได้หลายเนาะ
มันมีปีกมีหยังสิมันค่อยแบบเออเลิศ
แบบผสมผสานแบบนี้
แม่น เปลี่ยนมุมกล้องหน่อยค่ะอยากเห็นหน้านาราอุ้ยเขาน้องเขาเต้นละค่ะ เรียกน้องหนูน่าเรียกน้องหนูน่ารักหนาวบ่พี่เทนก็เย็นๆจังน้อยค่ะอากาศกำลังดี
ก็ดีเลยเนาะครับ
แม่น
ก็ต้องเปิดพัดลมก็ได้
อืม
แต่ว่านี่ผมก็ไม่ได้เปิดแอร์เลยเนี่ย
อืม
อากาศพอดี
เพราะว่าอากาศ
แม่นอากาศมันดีเลย อากาศมันพอดีอยู่
เอาครีมชาลอตเสียไปใส่นี่
พี่เทนหญิงแกร่งจ้า
เทียน
อะไร
ชาลอตเสียไปใส่
อะไรชาลอต
ครีมไงกระปุกสี่เหลี่ยมอ่ะ
เอาพี่ไม่ได้ออกมาอยู่ในรังอ่ะเธอ
เหลี่ยมอ่ะ
เอาพี่ไม่ได้ออกมาอยู่ในรังอ่ะเธอ
นั่น นั่น ร่างใดปะเนี่ย
รังฝั่งประตูออกนี่แหละ